มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ การขึ้นดอกใหม่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าดอกหายหมดนะครับ แต่ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นค่อนข้างใหม่นะครับ ดอกจะเป็นร่องเลื้อยสี่ด้านเหมือนรถยนต์แล้วนะครับ ซึ่งถ้าหายหมดนะครับ ขึ้นดอกค่อนข้างยากและมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยอยากจะเตือนลูกค้านะครับ ที่ขับรุ่นที่เป็นเกือบบิ๊กไบค์นะครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ถ้าดูแล้วดอกตัวเองเป็นสี่เหลี่ยมแท่งแบบนี้นะครับ ถ้าเหลือดอกเดียวแนะนำทำเก็บเพิ่มไว้ ท่านจะจ่ายน้อยลงหลังจากที่ได้มันหายหมด ท่านจะจ่ายมากกว่าถึงสามเท่าของทำดอกเพิ่มนะครับ เหมือนกับคันนี้เหมือนกันนะครับ เราไม่หลับไม่นอนวิ่งมาทำให้น้องถึงที่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นดอกเป็นที่เรียบร้อย เราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ โดยที่เราไม่รื้อไม่ถอดรถไม่เกิดความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มานะครับ เสียบกุญแจก็ไปบิดนะโหไฟสว่างขึ้นทันทีนะครับ on off on off ได้นะครับ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดนะครับ อ่า มาถังน้ำมันนิดนึง อ่า ถังน้ำมันก็ลื่นมากเลยนะครับ เบาะก็ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องลองก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการขึ้นดอกของ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้อ่ะแผ่นเข้ามาแล้วครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่หวานเจี๊ยบอ่ะมาวัยรุ่นมารับมอบของหน่อยมา บุคคลที่ทำหายนะครับ บุคคลที่โชคดีอ่าโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยไหนๆก็รอแม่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 เอามุแม่ดอกแม่ดอกโอเค อ่า รับหน่อยรับหน่อย อ่าลองหน่อยลองเปิดดูที่ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ เป็นไงภูมิใจประทับใจไหมไม่รื้อไม่ถอดใช่ไหมติดต่อศูนย์มาเท่าไหร่นะ
สองพันห้าครับ
ค่อนข้างแพงไหมไม่ศูนย์แพงใช่ไหม
ศูนย์แพงครับ
โอเค ถ้าเราเราถูกนะ และดี
ดีครับ
โอเค ขอบคุณครับ
เร็ว